ตลกกันมามากแล้วนะ เดี๋ยวขอถามคำถามที่มีสาระบ้าง
ได้
จริงจังนะเว้ย
เออจริงจังจริงจัง
เออเมียวเสียงอะไร
ถึงแม้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง OTTO_CLUB นะครับ วันนี้เป็นวันหยุดประจำสัปดาห์ของเรา เราได้นัดน้องอาร์มมากินข้าว พูดคุยกัน นัดไว้บ่ายโมง นี่ จะบ่ายสองอยู่แล้ว ยังไม่มาเลย เดี๋ยวจะทำไส้เข็ดเลย
A few moments later.
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาร์มนรุธรมีสูงเนิน ครับผม
เฮ้ยนามสกุลมีสูงเนินนี่นามสกุลคุ้นๆนะครับ นี่คุณพ่อเป็นนักฟุตบอลเก่าหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ชื่อตำบลที่โคราชครับ
เอาไม่ใช่คุณพ่อครับ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ คุณพ่อเป็นนักฟุตบอลเก่า
ใช่ครับผม
แล้วเราอ่ะ
ผมเป็นนักดนตรีครับครับ
วงอะไร เอาอันนี้วงอะไรครับ
วงลีครับเล่นตอนสมัยมัธยม
ชื่อวงวงลีเลยใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นนามสมัยมัธยม
ใช่
จบดนตรีมา
เอ่อเรียนโรงเรียนดนตรีห้าปีแล้วก็ค่อยย้ายไปอยู่โรงเรียนชายล้วนเทพศิรินทร์ครับผม
อ๋อ โรงเรียนดนตรี
ใช่
โดเรมีอะไรเงี้ยได้หมดนะครับ
พื้นฐาน basic basic
อ๋อครับ เอาแล้วแล้วแล้วมาเตะบอลได้ไงอะครับ
เอ่อชอบตั้งแต่เด็กมากกว่าแต่ตอนเด็กชอบเตะบอลกับพ่อ
อ๋อ อาศัยพ่อว่างั้นเถอะ
ใช่แต่ชื่อพ่อก่อพ่อดังก่อพ่อดังไม่มีอะไร
อาศัยชื่อพ่อ พ่อดัง เดี๋ยวใครไม่รู้จักคุณพ่อน้องอาร์มนะครับ เดี๋ยวผมจะลงรูปไว้ให้ดู เมื่อก่อนพ่อน้องอาร์มดังมาก เป็นทีมชาติยุคประมาณ แปดศูนย์ เก้า เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์นะครับ
ประประมาณนั้น
ประมาณนั้นนะครับ
ยุคเดียวกับปิยพงศ์
ดังมากแล้วเป็นหนึ่งในไอดอลของผมด้วยครับ ด้วยครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับน้องอาร์มกันต่อ แล้วเข้ามาผมว่าพ่อแน่เลยพี่ว่าพ่อ
เข้าที่ไหนพี่
เข้าที่ทหารอากาศเนี่ย
ก็ส่วนหนึ่งก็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 เกี่ยวด้วย
เฮ้ยเด็กเส้น เด็กเส้น เล่นตำแหน่งอะไรครับ
เล่นวิงแบ็คครับทางซ้าย
แบ็คซ้ายวิงแบ็ควิงแบ็คนี่คล้ายๆวิงแซบหรือเปล่า
ใช่ น้ำไก่พี่
ไม่ไม่ใช่อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับ
ครับ
เออแล้ววันนี้ทำไมครับ วันนี้ผมนัดตั้งแต่บ่ายโมงอ่ะคุณอาร์มทำอะไรอยู่ครับ นี่บ่ายสองนี่บ่ายสองจะครึ่งแล้วเนี่ยเราเพิ่งได้เจอกันเนี่ยครับ
เอ่อรถรถติดรถติดครับ
บ้านคุณอยู่แค่นี้นะคุณเป็นคนนัดผมมานะครับ เนี่ย
รถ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 ติดครับรถติด
อ่า
มีธุระเยอะธุระเยอะตอนเช้าธุระเยอะพ่อพ่อพ่อไม่ค่อยอยู่พ่อไม่อยู่บ้านตอนเช้า
อ๋อครับ ครับอันนี้เป็นวันหยุดของเราเนาะวันหยุดพักผ่อนเนาะพี่รบกวนเวลาสักนิดนึงแล้วกันละครับ แล้วคุณพ่อสบายดีนะครับ
สบายดีครับก็อยู่กับต้นไม้ฮะอยู่บ้านอยู่กับต้นไม้เกษียณ
เกษียณแล้ว
ใช่เกษียณแล้ว
อ๋อครับ
ปลูกต้นไม้ดูดูนกดูปลาอะไรของเขาไปเรื่อย
อ๋อ
ชีวิตหลังเกษียณเดี๋ยวพี่ก็เดี๋ยวพี่ก็เจอเดี๋ยวพี่ก็ต้องเจอ
ดีมาก เฮ้ยไอ้บ้าผมเพิ่งเป็นเจเพศ
ครับ
แล้วกินข้าวมายังกินอะไรมายัง
ขำๆกินแล้วครับ
กินแล้วนะครับ โทษโทษโทษทีนะครับเดี๋ยวเอาจบตรงนี้ดนตรีแล้วมาต่อที่ไหนต่อ
จบดนเรียนดนตรีตอนมหนึ่งถึงมห้า
ถึงมห้า
แล้วก็มหกย้ายไปเทพศิรินทร์ที่หัวลำโพงเทพใหญ่
หัวลำโพงครับ
ครับแล้วก็ เข้ามหาลัยที่ธรรมศาสตร์
เข้ามา ธรรมศาสตร์
ครับผม
ธรรมศาสตร์คณะอะไรครับ
สาเวชศาสตร์ครับเอกเอ่อการจัดการกีฬา
โอ เฮ้ยโดยตรงเลยเข้ามาเกี่ยวกับกีฬาดูแลตัวเองดีมาก
ใช่ด้วยตัวเอง
เจ็บบ่อยที่เป๋งเลย
<laughs> มีช่วงหนึ่งคือหยุดหยุดหยุดยาวไปหน่อย
หยุดยาวไปหน่อยหมายความว่าหยุดเล่นบอล
ใช่หยุดหยุดเล่นบอลครับ
ทำไมอะครับ
เจ็บมีการบาดเจ็บหนัก
อ๋อเจ็บหนักเจ็บหนัก
ใช่เจ็บหนักเลยต้องหยุดเล่นเล่นไม่ได้
แต่ตอนนี้ก็หายมาแล้วนะครับ
หายปกติแล้วครับร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าพี่ติดตามน้องอาร์มอยู่ปีที่แล้วน้องอาร์มเล่นในเมเจอร์ของทหารอากาศใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
อ๋อใช่เล่นป้องนภาเอฟซี
โอ้ยแล้วพี่เห็นคลิปน้องอาร์มยิงอ่ะ
อ่ายอยอ
พี่เห็นคลิปน้องอาร์มยิงจริงๆพี่พี่เห็นคลิปน้องอาร์มยิง
ครับ
ยิงสวยมาก ยิงสวยมากแต่ตอนนี้น้องอาร์มยังไม่เลิกคุยเลยอ่ะนี่ยิงตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะทำไมน้องอาร์มยังไม่เลิกคุยอะครับผม
ส่วนใหญ่คือผมมันจะเลิกคุยแล้วแต่แต่ประเด็นคือคนรอบข้างเนี่ยเขาเขายอนไม่หยุดไง
ก็มันสวยจริงๆอะครับน้องอาร์ม
เอา ก็บางทีก็ควรจะหยุดได้แหละ
ตั้งแต่ทั้งชีวิตมาเนี่ยยิงไปกี่ลูกแล้วครับ
ลูกเนี้ยลูกเดียว <laughs> ยิงลูกเดียวส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะจะส่งให้เขายิงมากกว่าอ่าแค่ติดใช่
ส่วนใหญ่ assist เราเราเป็น นะวิงแซบนะเราก็ต้อง
ใช่
assist คอยเติมบอลใช่ไหม
อ่าครับคอยเสิร์ฟดีกว่า
ไปเสิร์ฟดีกว่า
ยิง
เนี่ยที่ทีมเราเนี่ย
ครับ
ซ้อมหนักไหม
ก็ ถ้าถ้า ถ้าพูดถึงความเป็นจริงก็คือหนัก หนักแหละ
หนักมากนะช่วง pre-season ที่ผ่านมานี่หนัก
ใช่
ผ่านมานี่หนักมากนะ
ใช่พี่พี่หนักมาก
เพราะว่าปีนี้เป้าหมายเรา
สูง
เป้าหมายเราสูงมากครับ
ใช่เป้าหมายสูง
เรา นะหนักใช่ไหม
หนักครับหนัก
เออ
หนัก
แล้ววันหยุดพักผ่อนซ้อมหนักขนาดนี้ทำไมคุณไม่อยู่บ้านนะครับ
ไม่ไม่ ก็ หาอะไรพักผ่อนก็
พอพี่นัดมาจะบอกว่าพี่นัดมา
อ๋อพี่ <laughs> ก็
เออพี่พี่กวนนะพี่กวนพี่ขอโทษพี่ขอโทษนี่ก็อยากมาเอออยากคุยอยาก
ประมาณนั้นนะ ไม่ได้กวน
อยากคุยเพราะคุยในสนามเวลามันน้อยมันเหนื่อยไม่อยากจะคุยไงครับ
ได้ได้ได้นี่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยสบายสบายผมเป็นคนอย่างเงี้ยแหละ
สบายนะครับ เป็นคนยังไงอะครับ
คนอย่างเงี้ยครับ
เป็นคนที่แบบว่านัดบ่ายโมงแล้วมาบ่ายสองเนี่ยเหรอครับ
ไม่เมื่อเมื่อเมื่อคืนเมื่อคืนนอนเล่นโทรศัพท์เพลินไปหน่อย
เมื่อคืนนอนเล่นโทรศัพท์เพลินไปหน่อย
ใช่ เลยเลยตื่นตื่นมามีอะไรทำเยอะตอนเช้า
คุณต้องเป็นแบบอย่างที่ดีกับเยาวชนนะครับ <laughs> คุณ
เออ
มันนอนดึกนั้นไม่ได้นะครับ คุณต้องซ้อมบอล
ปกติผมนอนเร็วปกติผมนอนเร็ว
อ๋อ
ใช่ปกติผมนอนเร็ว
เวลาวันปกติวันแข่งวันอะไรงี้ก็วันซ้อมก็ดูแลตัวเองอยู่แล้วนะครับเพราะเราจบมาทางด้านนี้โดยตรงอยู่แล้ว
วันซ้อมใช่อยู่ช่วงซ้อมคือนอนเร็วใช่ ใช่
เรารู้อยู่แล้ว ก็ตอนคืนก็นั่งดีดโดโดเดมีฟาซอนไปเรื่อยนะฮะ
ใช่ตอน
ได้แค่นี้
ตอนเล่นบอลอยู่นี่นึกโน้ตนะ
นึกเอ้า
นึกโน้ต
ไม่ได้นึกว่าจะส่งให้เพื่อนร่วมทีม
อ่าไม่ไม่พอพอฟุตบอลในสนามเนี่ยมันคือศิลปะ อ่านะ
อ๋อ
เราเรานึกโน้ตเราก็เล่นตามจังหวะตามจังหวะฟุตบอลนะมันก็เหมือนจังหวะดนตรีก็เล่นตามจังหวะจังหวะไป
อ๋อถึงว่าดิครับ
ใช่ นี่ อันนี้คือสิ่งที่ในในหัวในหัวผมมีแต่คนอื่นเขามองไม่เห็นแล้วแบบว่าโดน
คลาสสิกมาก อ๋อ
pressure ตลอด
อ่าค่อนข้างค่อนข้างที่จะมีอารมณ์ศิลปินอยู่แล้ว
ใช่
เพราะว่าเรามีจังหวะจังหวะจะโคนในการเล่นฟุตบอลอยู่แล้ว
ใช่ประมาณนั้น ใช่ใช่ประมาณ
อ่า
แต่บางทีก็ แบบ ศิลปินเยอะไปหน่อย
ศิลปินเยอะไปหน่อยนะ
ใช่เลยโดนด่าเป็นประจำเรื่องปกติ
ก็ค่อยๆปรับไปครับ
<laughs> เรื่องปกติ
บางทีพี่ก็อยากจะด่าแต่พี่ก็เกรงใจน้องอะครับผม
<coughs> เออ
เออแล้วคุณพ่อเล่นตำแหน่งกองกลางนะมิดฟิลด์กองกลางนะ
ใช่เล่น
แล้วทำไมไม่เล่นกลางเหมือนพ่อครับ
ไม่ไม่ไม่ค่อยชอบอะไร
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่เพราะ
อืม
เพราะเพราะมันมันมันคล่องตัวสูงอะแล้วเรา เรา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 ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบที่จะเคลื่อนที่มากเท่าไหร่ด้วย
แต่แบ็กก็แบ็กวิงแบ็กเนี่ยก็ต้องเติมขึ้นลงนะ
เออ
อ๋อหรือว่าเราไม่เติม
เติมเติมเติมครับแต่ไม่ไม่แต่มันคือตำแหน่งครับแบ็คมันคือมันเติมหน้าเดียวไง
อ๋อ
อ่ามันเติมมันมันมองแต่เล่นมิดฟิลด์อะอย่างพี่เนี่ย มันมองสามร้อยหกสิบใช่ไหมมันมองทุกด้านเคลื่อนที่ทุกด้าน
ครับ ไม่พี่ก็มองใครเดินผ่านมาสวยๆงามๆพี่ก็มองไปหมดนะครับเขาเอ้ยไม่ใช่
ก็นั่นแหละ <laughs> ขาวขาว
<laughs> บอล เออ
อืมเราพี่ออกออกออกลูกนี้ตลอดเลย
ลูกไหนครับ ลูกยิง อ่านักฟุตบอล สาวเยอะจริงป่ะ
เยอะ
เฮ้ยแล้วหน้าตาแบบน้องอาร์มเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหล่อเลยนะ
ไม่มีผม ไม่ไม่ไม่
จบธรรมศาสตร์ด้วยนะครับ
ไม่งั้นผมจะจบได้ไงอะฮะ
นั่นดิพ่อหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้อันนี้ไม่มีผมอันนี้ผม
ไม่เกี่ยวใช่ไหมไม่เกี่ยวพ่อนะไม่เกี่ยวพ่อนะล้อเล่นนะล้อเล่นนะพี่เห็นไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับพ่อเลยแต่ก็พ่อก็มาบีบทุกวันนะ
ใช่โดนโดนโดนตลอด
ไม่ใช่อ่ะ
โดนตลอด
อ่าอ่า
เล่นถึงคนอื่นว่าเราเล่นดีแต่พ่อมานี่ไม่นะต้องแก้ไขตรงนี้ต้องแก้ไขอย่างนี้เพื่อน
ดีมากครับดีมากครับ
ใช่
เดี๋ยวขอถามคำถามที่มีสาระบ้าง
ได้พี่
จริงจังนะเว้ย
เออจริงจังจริงจัง
เออเมียวเสียงอะไร
ถึงแมว
เสียงพี่นี่แหละ
ก็ตายสาระ อ่ะ
แล้วปีนี้คิดว่าตัวเองจะทำผลงานออกมาได้ดีไหม
ถ้ามีโอกาสดีกว่า คือผมอะถ้าผมมีโอกาสได้ลงอะผมเต็มที่อยู่แล้ว แต่ผมถ้าทั้งทีมเนี่ยก็คือเราเราว่า เราว่าเราเต็มที่ทุกคนอยู่แล้ว
ใช่พี่ว่าพี่ว่าเราเต็มที่ทุกคนอยู่แล้ว
ใช่เต็มที่ทุกคนอยู่แล้ว แต่มันจะเป็นถ้าถ้ามันผิดพลาดก็อาจจะเป็นว่าเล็กๆน้อยๆแต่ว่าแก้ไขได้ มันก็อยู่ในในปีนี้คือน่าน่าจบอยู่แล้วในตำแหน่งที่ดี คือลำดับอะลำดับที่ดีแล้ว
ตั้งเป้ากับตัวเองว่ายังไงบ้าง
ตั้งเป้าตัวเองหมาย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 ถึง
หมายถึงว่าฤดูกาลนี้และต่อไป
ก็ถ้าถ้ามีโอกาสได้เล่นก็ก็เต็มที่ ก็ทำจะทำให้ดีที่สุดจะจะจะหนักใจหน่อยถ้าเป็นถ้าเป็นผมอะ
นั้นนั้นอวยตัวเองแล้วกันถึงจุดที่พี่เคยทำไว้แล้วกันโอเค
อ่าไอ้ไอ้ไอ้พี่เคยทำไว้ดีกว่าใช่
โอเคโอเค ขอบคุณมากนะครับที่
ใช่ยุทธนาบีบคอผมจำได้
ที่มีอย่างนี้
<laughs> ผมจำอยู่ในหัว
<laughs> เอ้ยเคยพี่เคยทำด้วยเหรอ
เคยโอ้โหวันนั้นผมไปนั่งดูที่ดูป่าพี่แต่แต่คือนั้นพี่เป็นกัปตันไงเราก็แสดงแบบเออเราโดน เราต้องแสดงความเป็นผู้นำในสนามว่าเออทีมเราโดนกระทำอย่างนี้นะมันไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยผมเข้าใจ
อ๋อ
คนอื่นมองว่าพี่ได้ผมไม่พี่ทำดีแล้ว
พี่ก้าวร้าวเหรอ
ไม่ไม่ไม่ก้าวร้าวพี่ปกป้องลูกทีมพี่ไงพี่กัปตันถูกป่ะล่ะ
เอาแน่นอนพี่ก็ต้องปกป้องน้องน้องพี่
เออ ใช่แต่ แต่แต่แต่ผมไม่ทำตามเลยนะผมไม่ทำตาม
<laughs> อย่านะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับเป็นเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะฮะ
<laughs> ผมไม่ทำตาม <laughs>
คุณเป็นคนที่มีอารมณ์ที่ศิลปินพอสมควรนะครับ
ใช่
เล่นบอลก็
แต่
ก็ มีลมศิลปินเหมือนกัน
อืม
เยอะ
มันต้องมีอ่ะ
มันต้องมีใช่ไหมครับ
ใช่มันต้องมีดูอ่ะดูอย่างนักบอลระดับโลกเขาก็มันต้องมีความคิดของตัวเองอะ
เอางี้ดีกว่า คุณมีใครเป็นไอดอล
ดันเอาในไหนครับ
เอานักบอลต่างประเทศก็ได้
ผมผมชอบมาเซโล
มาเซโลแบ็กซ้ายเหมือนกัน
ใช่ ใช่แบ็คซ้ายชอบ
อืมทำไมถึงชอบมาเซโล
ผมชอบความคิด ลูกเล่น ลูกเล่นเขาอะ
อืม เราก็เลยเอามาทำตามเล่น
พยพยายามพยายาม
พยายามเอามาทำ
ใช้ความว่าพยายามดีกว่า
พยายาม
เพราะว่าถ้าฝีมือถ้าผมเล่นได้ขนาดนั้น ผมคงไม่อยู่ที่นี่หรอก
แน่นอนคุณก็ต้องไปอยู่บาร์เซโลนาแล้ว
<laughs> ใช่ผมผมต้องอยู่
เอ้ยเรอัลมาดริดเรอัลมาดริดมาเซโล
เอออยู่แถวนู้นแล้วผมคงไม่อยู่ที่ไทยหรอกแล้วผมเล่นได้ขนาดนั้น
เฮ้ยมันก็อยู่ได้ไงบางทีคนเราเลือกอยากอยู่เลือกอยากอยู่ที่เราพอใจเลือกอยากอยู่ที่เรามีความสุขครับ
อืม ใช่
เราไม่ได้เลือกอยากอยู่เพราะว่าอย่างอื่น อ่า
แต่อยากเล่นทีมเนี้ยเพราะว่าส่วนหนึ่งเลยคือพ่อด้วย
อ๋อดีมากตบมือ
คือคืออยาก คือคืออยากทำทำทำไม่ได้เหมือนพ่อ เพราะอย่างน้อยเราก็สายเลือดทอ
แน่นอนแน่นอน
ผมผมสายเลือดทอร้อยเปอร์เซ็นต์
แน่นอนแน่นอนพี่จำได้ว่าพี่เห็นอาร์มตั้งแต่ตอนเล็กๆเลย
ใช่ ตอนนั้น
ตอนนี้ก็ยังเล็กเหมือนเดิม
ตอนนั้นพี่ออสโดนผมแกล้ง
<laughs> ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ยังเล็กเหมือนเดิมฮะเออแต่ความคิดคุณค่อนข้างที่จะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วในระดับหนึ่งเป็นตรงนี้แล้วกันถ้ามีโอกาสก็ทำให้มันเต็มที่แล้วกัน
อ่า ใช่ ใช่ ใช่
พี่ก็ บอกอะไรมากไม่ได้เพราะพี่ก็ไม่ใช่โค้ชนะฮะถ้ามีอะไรไปฟ้องโค้ชนะมาฟ้องพี่รู้ป่ะ
อ่าใช่ อ่า
พี่
ถ้าถ้าถ้ามี
พี่ได้ไม่ได้แต่พี่ให้กำลังใจเสมอพี่
ถ้าถ้ามีโอกาส อ่า
พี่ เออเห็นชอบแบบศิลปินอ่ะเวลาเล่นบอลเราต้องมีความสุขใช่ไหม
ใช่
เออเวลาน้องอาร์มเล่นบอลน้องอาร์มมีความสุขแต่เวลาน้องอาร์มเครียดแล้วน้องอาร์มจะ
ใช่ กดดันตัวเอง
เออจะเล่นจะจะเล่นไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยนะนี่พี่แนะนำนะ
ใช่
อ่าแค่นั้นเองอย่างอื่นไม่มีเพราะว่าเราถือว่าเราเป็นนักบอลอาชีพแล้วเราต้องปรับปรุงตัวเองแล้ว
ครับ ใช่ อย่างว่าทีม
อยู่ที่ทีมอ่ะแล้วมองทีมมองทีมเราเนี่ย มองทีมเราเป็นยังไงบ้าง
ก็
เฮ้ยพูดดีนะเว้ยโค้ชดูด้วย
ก็ในในในมุมมองผมนะ
อ่ะครับ
อ่าก็ทีมทีมทีมฐานอากาศก็มันเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่แล้วแหละตั้งแต่ในอดีตแล้วแหละ แล้วก็ระบบ senior junior นี่คือที่หนึ่งแล้วของของ
ระเบียบวินัย
ใช่การเคารพรุ่นพี่รุ่นน้องนี่คือเรื่องปกติ คือ
อาจจะมีหยอกล้อกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะงั้นต่อต่อต่อขอโทษ
ใช่ ก็ ก็ถ้าถ้าทีมก็เป็นทีมที่ โอเคมันเป็นทีมที่เราเน้นเราเน้นเอ่อบุคลากรภายใน
ภายในกองทัพของเราครับ
ภายในกองทัพใช่แล้วบางครั้ง บางครั้งจุดจุด บางครั้งจุดที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สิ่งที่ทีมอื่นเขามีอ่ะทีมเราไม่มีอ่ะ
ครับ ครับครับมันก็แตกต่างกันไป
อ่าใช่ใช่มันก็แตกต่างแล้วคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ครับ อ่ะพี่เข้าใจครับ
สีสีสันอ่ะ
อ่าครับครับผม
สีสันสีสันในการในการบิวบิวบิวเกมหรือว่าสร้างเกมอาจจะแบบว่า ไม่ได้หวือหวาอะไรมากแต่สิ่งหนึ่งที่ที่ทำให้แบบว่าทีมเนี้ยคือผมผมชอบนะ คือคำพูดอย่างเดียวเลยคือ เราเราเราทีมทหารอากาศเนี่ย ใช่เราลงไปเล่นเนี่ยเราต้องเล่นด้วยใจ ใช่ ถึงแม้จะเหนื่อยอ่ะคือมันก็ต้องกัดฟันเหมือนตอนเหมือนตอนวิ่งอ่ะเหมือนตอนซ้อมอ่ะ กูเหนื่อยอ่ะแต่กูต้องกัดฟันทำอ่ะเพราะว่ากูคือมันคือหน้าที่เราคือทีมนี้แล้วประมาณนี้ใช่
อื มแต่ไปฟ้องโค้ชนะไม่ต้องฟ้องพี่
<laughs> ผมไม่ค่อยพูดหรอกผมกัดฟันอย่างเดียวผมหมันผมพูดกับพี่เลย <laughs> ผมกัดฟันอย่างเดียวใครว่าใครด่าอะไรผมผมกัดฟันอย่างเดียวผมเออกูเลิก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาวหลังพี่จะไปแอบไปกระซิบให้ว่าน้องอาร์มบ่นว่าเหนื่อยแล้วกันนะครับ
อย่าเลย
<laughs> อันนิดนึง
<laughs> อย่าเลยอย่าเลย
อ่า ครับ พี่ก็หวังว่าปีนี้น่าจะน่าจะประสบความสำเร็จไปอีกระดับหนึ่งอยากให้ อยากให้ทีมประสบความสำเร็จจริงๆเนาะ
ก็อยากให้ทีมของเล่นอยากให้กลับอยากให้กลับขึ้นไปอยู่จุดจุดเดิม
จุดจุดเดิมเนาะใกล้เคียงที่สุดเนาะ
ใช่จุดเดิมที่มันควรอยู่ใช่ใกล้เคียงที่สุด
ใกล้เคียงที่สุดครับ เอ่อด้วยด้วยด้วยสภาพองค์กรของเรานะมันเป็นแบบนี้นะครับ
ใช่ ทำให้เขารู้ว่าเออเนี่ยเรามีบุคลากรแค่เนี้ย เราใช้เราใช้คนในเราใช้คนแค่เนี้ยเราก็สามารถกลับ
งบประมาณบุคลากร
อ่างบประมาณใช่
เราพี่ว่าพี่มองว่าเราด้อยกว่าคนอื่นแค่นี้
ใช่
พี่ว่าแต่สภาพแวดล้อมของเรา ไม่ด้อยกว่าเลย
คือใช่ประสบการณ์ประสบการณ์ของแต่ละคนในทีมมันเยอะ
ดีกว่าด้วย แล้วก็ระเบียบวินัยในทีมระบบทีมระบบการเป็นอยู่
ครับ
พี่ว่าพี่ว่าทีมเรามีเสน่ห์มาก
ใช่มีเสน่ห์มันมันมันกลายเป็นเหมือนเป็นมนต์อะมนต์ขลังอะพี่เพราะมันทำมาทุกยุคทุกสมัยอะ
มีเสน่ห์มาก ใช่ใช่ใช่ ใช่
มันก็เหมือนกับเอายุคเก่าๆกลับมาใช้อะ
อ่า
ผมผมชอบนะผมซึม
พี่รู้ป่ะความฝันสนามทูเนี่ยเป็นสนามที่ความฝันพี่ตั้งแต่เด็ก
รอ ผม
นั่นแหละ
ผม
พี่ถึง กัดฟันสู้ต่ออยู่เหมือนกัน
อืมใช่กัดฟันกัดฟัน
อืม
แต่หลายคนผมผม ศักยภาพเราก็มีนะแต่ละคนนะอย่างอย่างอย่างพี่อย่างเงี้ย
เอามีสิครับ อย่างพี่ครับ
นะอย่างเอาอย่างพี่โอ๊ตอย่างเงี้ยอาศิริวัฒน์ใช่ไหมพี่คิวพี่ธนัทจันยาอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ใช่ ใช่ครับ
คือเขาก็ผ่านจุดสูงสุดมาเขาก็
ใช่ใช่ครับ
กทอก็คือเขา
ทุกคนรักหมดแน่นอน
ใช่รัก คือผมก็
การันตีแน่นอนกรีดเลือดมาเนี่ย
ใช่ สีเขียว
พาไปหาหมอด้วย
อ๋อไม่ใช่อ่ะ
เย็บ
มุกอะไรครับเนี่ย
กรีดเลือดมานี่คือ เทาสีเทาแน่นอน
อ๋อ อ๋อใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่กล้าการันตีได้
พวกพี่ใช่ครับผม ผมเป็นผมผม ผมถือว่าผมเป็นหลานแล้วกัน
อ่าแต่เราก็ถือว่าอยู่ในสายเลือดเราก็อยู่ในสายเลือดอยู่ในสายเลือด
ผมซึมใช่ผมซึม ผมซึมมานานมาก
ใช่
นานมากกว่าจะได้กว่าจะได้มาเล่นกับพี่เขายาก
สายเลือด
ยากยากมันเหมือน มันกลายเป็นมาตรฐานเลย
ใช่
กว่าจะได้มาเตะกับพี่เนี่ย
ใช่
เหมือนพี่ทักผมวันแรกที่พี่เห็นผมอะ
ใช่
เนี่ยโหมึงโตขนาดนี้โหกูมึงจะมามึงได้มาเตะกูแล้วเหรอเนี่ยกูได้มาเตะกับมึงมันเป็นเรื่องแบบเออ
ใช่ใช่ ใช่
เข้าใจเลยว่าความรู้สึกเป็นไง
แล้วต่อไปเราก็ต้องเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆแก
ใช่ก็แก่ขึ้น แก่ขึ้น
บ้าเบญจเพสเบญจเพสไปบอกให้นะ
อ๋อไม่ใช่ อ๋อ
เบญจเพส เออ
เข้าใจ
อ่าอย่างนี้เราก็ พูดคุยกันมานานพอหอมปากหอมคอแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นความคิด
สุดมา
ใช่ใช่ครับ
เขาก็กทอก็คือเขา
ทุกคนรักหมดแน่นอน
ใช่รัก คือผมก็
การันตีแน่นอนกรีดเลือดมาเนี่ย
ใช่ สีเขียว
พาไปหาหมอด้วย
อ๋อไม่ใช่อ่ะ
เย็บ
มุกอะไรครับเนี่ย
กรีดเลือดมานี่คือ เทาสีเทาแน่นอน
อ๋อ อ๋อใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่กล้าการันตีได้
พวกพี่ใช่ครับผม ผมเป็นผมผม ผมถือว่าผมเป็นหลานแล้วกัน
อ่าแต่เราก็ถือว่าอยู่ในสายเลือดเราก็อยู่ในสายเลือดอยู่ในสายเลือด
ผมซึมใช่ผมซึม ผมซึมมานานมาก
ใช่
นานมากกว่าจะได้กว่าจะได้มาเล่นกับพี่เขายาก
สายเลือด
ยากยากมันเหมือน มันกลายเป็นมาตรฐานเลย
ใช่
กว่าจะได้มาเตะกับพี่เนี่ย
ใช่
เหมือนพี่ทักผมวันแรกที่พี่เห็นผมอะ
ใช่
เนี่ยโหมึงโตขนาดนี้โหกูมึงจะมามึงได้มาเตะกูแล้วเหรอเนี่ยกูได้มาเตะกับมึงมันเป็นเรื่องแบบเออ
ใช่ใช่ ใช่
เข้าใจเลยว่าความรู้สึกเป็นไง
แล้วต่อไปเราก็ต้องเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆแก
ใช่ก็แก่ขึ้น แก่ขึ้น
บ้าเบญจเพสเบญจเพสไปบอกให้นะ
อ๋อไม่ใช่ อ๋อ
เบญจเพส เออ
เข้าใจ
อ่าอย่างนี้เราก็ พูดคุยกันมานานพอหอมปากหอมคอแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นความคิด ของ น้องอาร์ม
ครับ
คือแบ็กซ้ายฐานอากาศ เอฟ ซี ของเรา ยังไงฝากช่วยติดตาม น้องเจ้าอาร์มด้วยนะครับ ว่าผลงานปีนี้จะทำได้ อย่างที่ใจมุ่งหวังหรือเปล่า ฝาก อะไรหน่อยไหม
ไม่ว่าจะเป็นทุกยุคเลยยุคยุคไหนก็แล้วแต่ อยากจะฝากทีมทหารอากาศ เอฟ ซี นะครับ สู้ด้วยกันนะครับผม ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และแชร์คลิปนี้ด้วยครับ
ต้องงั้นต้องงั้นถูกต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ OTTO CLUB
subscribe ด้วยนะครับ ช่อง OTTO CLUB เดี๋ยวมีอะไรดีๆ จะมานำเสนอใหม่ก็ จะพยายามทำให้ออกมาให้โอเคที่สุดนะครับหวังนี้หวังว่าทุกคนคงชอบ สไตล์สบายๆแบบนี้ เรื่องฟุตบอลคง มีเยอะแล้วสลับกันไป เรื่อง
สำหรับคลิปอ่าสำหรับคลิปนี้นะเรวุเรวุตบอลสามสิบ
สำหรับคลิปนี้ สามสิบ
<laughs> กาแฟเจ็ดสิบและชีวิตส่วนตัวเจ็ดสิบอ่าประมาณนั้น
เจ็ดสิบ อ่ามีแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ไหมหรอ
อ่า ฮะ
แบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ไหมหรอ <laughs> ไม่แบ่ง
แบ่งเปอร์เซ็นต์ พักผ่อนนะวันพักผ่อนเราต้องพักผ่อน
ไปพักผ่อนครับ ขอโทษทีที่รบกวนแล้วกันวันนี้ เดี๋ยววันหน้าจะรบกวนใหม่
ได้ครับผม
แต่ช่วยกรุณามาให้ไวๆหน่อยนะครับผม
ได้
<laughs> ขอบคุณมากครับคุณอาขอบคุณครับ
วันนี้